พ่อค้าหน่อย
ได้เลย
ครับช่วยร้านเล็กๆให้ เติบโตหน่อยอย่างนี้ก็ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงก็แล้วกันนะครับ
ว่าเขียนเขียนไทยเขาว่า
เพราะว่าก็จะมีอีกคนหนึ่งหล่อเหมือนดาราเหมือนกัน มาอยู่ฝั่งนู้นก็ เขาก็เลยเอาจับให้ จับ
อ๋อ
พี่เขาก็แบบทำบุญไป
ได้ครับ
ผมอะ
ผมจะ เปรี้ยวจะร้อนนะพี่
โอเคได้
มันจะมีอุ่นๆกับเย็นๆถ้าเย็นๆนี้จากผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ได้ครับเป็นต้นอ่อนกลางจัดครับ เอาต้มแซ่บลูกพี่
ก้อยผมก้อยจ้า
ต้มน้ำ
ก้อยผมมาใส่เลือด
ต้มแซ่บบ้านครับ เฮ็ดดู เกียอะไรครับ
ไม่ใส่เลือดไม่เอาตับอย่างนี้
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บอะไร
ก้อยนี่เป็นตอนๆเนาะ
อะไรนะ
เอาก้อยเนื้อสับ
ชูรสไม่ใส่ได้ครับ
เป็นลาบเนื้อสับแบบนี้ถ้าก้อยเป็นเนื้อฝาน เอาเนื้อยังก็ได้ โอเคครับ เนื้อยังก็ได้จัดไปครับ
น้ำใสเด้อบ่เรื่อง
เรียวกลาง
เรื่องกลาง
หกสิบบาทนั่นแหละ
ก็จัดเรื่องกลางนะพี่
ผมจัดเนาะ
เจ็ดได้ไหม เจ็ดได้ไหม เจ็ดได้จัดตามสูตร
อ่าเป็นเป็ดจัดผมกลางอะไรเนาะ
จัด ไปจัดตามสูตรเรื่องกลาง
เป็ดจัดผมกลาง
แต่น้ำใสน้ำใส
จัดเป็ดจัดผมกลาง
ได้ครับ
ครับรถจัดเป็ดจัดผมกลางครับตอนนี้เราอยู่ใน YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับผมเพิ่งไลฟ์สดเข้ามาออกจากต่อต่อมาครับฝากแชร์ฝากติดตามด้วย
ห้าสิบครับ ยาเด้อยาเด้อ
จ้า เลือกใช้จานนะ
ครับ
ฮะ อันนี้เอาใช้น้ำซุปไปธรรมดา ครับทราบครับ หั่นใส่น้ำซุปใส่หอมไปเลย
กินชูรสไม่ได้หรือว่าจะไปปรุงใหม่
ก็อันนี้สองขีด สองขีดเก้าสิบบาท
ก็มีอยู่แล้ว
แปดสิบบาท แปดสิบบาทเนาะได้ครับ
น้ำซุปแล้วเขามีน้ำซุปรสอยู่เรามาใส่เปรี้ยวๆครับ
แปดสิบบาท
ก็คงอยู่แล้วน้ำซุปเขามีชูรสอยู่
เอามีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว ก็โหเราถูกต้องออกก็ต้องต้องเราเบิ่งออก
มีเรื่องนึงละ อย่าถือให้เดินหนีเลิกเลย
ไม่รู้อ่ะ
ชื่อประจำ
จ้าสวัสดีจ้า
แต่ห่างหายไปนาน ห่างหายไปนาน แล้วเอาเดียวกันเลย รถทำไม รถทำไม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเผ็ดจัด เผ็ดจัดผมกลางเนาะเผ็ดจัดผมกลาง
รู้ได้
ลูกค้าประจำเนาะ
หนึ่งสองสาม
ลูกค้าประจำเนี่ยคือบ้านกัน
ผมกลาง
ของเมียเรา
เผ็ดจัดผมกลางมีเลือดเนื้อ
ไม่ มูยาว่ากันไอ้ใจไอ้ใจอยู่
ซับในน้ำซุปธรรมดาถ้วยครึ่งเช็ดทำความสะอาดน้ำด้วย
แล้วลูกค้าประจำกู ดีละ ก็โหเนาะเราต้องซุปเมียขอชุรส เราไม่เคยถามเนี่ยเราเราเราไม่เคยถามเราหูเราเบิ่งออก เราเราคนจีน เราเป็นลูกครึ่งไหม
แบบนึงนะจ้าเด้อ
เราเป็นลูกครึ่ง
เชฟบอลหอมใส่ลาบเบิด
อัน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  เรื่องเนี่ย
ใส่น้ำซุปด้วย
ครับ
ชิมได้ครับ
น่าจะนาน
เอาคุกวะไปเที่ยวฮ่องกงวะ
จ้า
อยากได้ลาบขม
เที่ยว
ไม่ต่อคิวอยู่เลย
ลาบขมร้อยหนึ่ง
ว่าได้ครับ เที่ยวฮ่องกงไหม
ร้อยเดียวได้ ชิมได้ อันนั้นเอาน้ำซุปบกเนาะ
ไปไม่
ร้อยเดียวต้มขมต้มเปรี้ยวครับได้
ผมนิดนึงไม่เปรี้ยว เผ็ด ยี่สิบถุงเดี๋ยวประหยัด มาหลายที่ก็เลย
ร้อยหนึ่งผมนิดเดียว
มาหยิบถุงเลย
ผมหยดสองผมหยดหนึ่งครับกี่เพี้ย ผมสองหยด ใส่กี่เพี้ย ไม่เผ็ด
เอาใส่ถุงลูกค้าครับ
ช้อน
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดจัดบอก
เผ็ดได้แต่ไม่เปรี้ยว
เผ็ดจัด เผ็ดจัด ผมหน่อยเดียวผมหยดเดียว
ห้าสิบครับ ครับครับเก็บมือน้ำเนื้อ เราได้เรา กินไม่ดีนะ กัดกินมาได้ก่อน
อันนี้แปดสิบอันนี้หกสิบร้อยสี่ครับ
อันนี้ที่อะไรครับ
สแกนป้ายตรงนี้ครับ ร้อยหนึ่งเนาะป้ายร้อยหนึ่งเนาะ รสจัดเผ็ดจัดน้ำข้นขมสองหยด
อันนี้ขม นัว
ร้อยหนึ่งของอะไรคุณ
ขมนัวเผ็ด
ผมขมขมนัวนัว นั่นจ้า โอนสำเร็จเนาะสองพันร้อยสี่สิบครับผม โอ้อยู่สั่งไหนได้คุณ รวมใช่ไหม รวมเครื่องใน ใช่ไหม
ไม่แดงนะทะเลาะกันนะ
เผ็ดอะไรนะเผ็ดจัดสวัสดีค่ะ
แต่ว่าคนนั่นแหละแต่นัวอมสุก
อันนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวพี่ไปก่อนครับสักครู่ครับ
เอาเป็ดกลางก็ได้ มีเลือดเดียวอะไรเนาะใส่เยอะเลยเนาะ
แป๊บเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย
อยาก
ฟ้าร้องต้องนั่งข้างใน
ว่าห้องเราตั้งกันกบออกบ่เนาะ
วนวนจับรวมเรื่อยๆวนเด้อ
ขอนัวนัว
ไปจับรวมเรื่อยๆ
นัว
ห่วงแล้ว
ปิ้งกบไปแก้มน้องสองตัวนะไปยัง
ผมจัดบอก
ผมกินเราไม่ได้
เผ็ดกลาง
นี่ฮะ
เราไม่ได้
เผ็ดกลางผมจัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ไม่แก้มเรา
เราสีมันจะกินน้ำอยู่
สวัสดีครับไอ้
เยี่ยมกระจายทอดไปเชี่ยม
อันนี้ไม่ใส่เลือดเนาะ
เราว่าเราสี
เอาว่าแล้วเราขาวแต่เราเรา ขาวเราเรา
เออ
เราขาว
สวัสดีจ้า
เราเขากินมาสู่
กินเหล้าขาว เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ ครับสแกนได้ครับ
ไป
ลูกชิ้นหนึ่งร้อยบาทรวมเครื่องในเนาะ แก้วนะครับแก้วผมจัดบอก ผมกลางนะจิ้มผมกลางตามสูตร โอนสแกนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไอ้ทาเอาเนาะสองพันเก้า
กลางโอ้ มา
จัดพิเศษให้พายเซ่เลยชิมบ่
บวกสองถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมให้ส่ง นี่อะไรครับ ชิมหน่อยๆเด้ออย่าหักคะแรงแล้วชิมแต่หอมดอก
กลาง
แต่หอมกระเทียม
หกสิบบาทครับ รสอ่อนกลางจัดพี่ รสคนใจครับ
มากกว่านั้นผู้บ่าวเกาหลีเนาะ
จัดข้นชั่วกลาง
ผู้บ่าวเกาหลีมากไทย
ข้นๆเลย
ที่ไหนอยู่บนตึกนั้น พ่อตาเกิน
ได้เดี๋ยวไปเดินดูเซเว่น
เห็นคิวแล้วเราเป็นอาจารย์ก็พี่ เฮ็ดมาดิ นี่ กันเจ้า
กวนมากเลยกวนมากเลย
มา โอเคนะกันเจ้าแล้วพี่น้องครับผม
เผ็ดเผ็ดกลางเผ็ดจัดเปรี้ยวกลาง
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ไลฟ์สดนะครับผมใน
เผ็ดจัดเลยน้ำข้น
YouTube แล้วก็เจอ ตอนหน้าเจอแล้วครับขอบคุณครับ รอยที่น้ำจิ้มตรงกลาง ค่ะเดี๋ยว ให้เดี๋ยวจัดอันนี้ให้เดี๋ยวผมจัดซอยจุให้น้ำจิ้มผมกลางเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว อันนี้ร้อยสามสิบห้าจานน้องละ
แต่หนูเอาเนื้อ
เอาร้อยเอาไส้นี่ก่อนหรือแยกต่างหาก
อ่า
แยก
อันนี้ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบบาทกันแล้วกัน
มันจะต้มยากอยู่
หนึ่งร้อยสามสิบบาทเอารสชาติไหนครับผม เอาเอาเยอะเลย take care พี่เขาด้วยแล้วก็เอาเนื้อ
เอาเนื้อลอง
เอา
ไปกิน
กินจุ้มเองบอก เนื้อไปกินจุ้มเองเนื้อไหนเนาะ
นะครับผมมารับไป
เอาร้อยเดียวบอก
อันนี้
เอาร่วม
แล้วก็
เอาร่วม เอาร่วมเกียงในเนาะสันเนาะ ร้อยหนึ่งดีเรียเปียเอาวะ
ว่าแต่แบบว่าหนูเอาสองอย่างนี่
นี่บอกนี่บอก
มีกล้องเรียกประชุมฮะ
โอ้
แต่อย่างเดียวอร่อย
เอาเนื้อย่างเดียวร้อยหนึ่งให้มันเป็นสองร้อย นี่เนาะหนึ่งร้อย
อะไรแก
หนึ่งร้อย
เอาแน่ครับ
ออกออกไปก่อนเอาเอาหนึ่งร้อยนี่บอกอันนี้น้ำมันบอก เอาหนึ่งร้อยอันนี้เอาบอลจุ่มเอาเบิร์ดมา ก็ไปเป็นลวกจิ้ม ครับผมอันนี้เนาะนี่หน่อยชี้ขาวนี่เนาะ ครับผมอันนี้เอาไป
อยากจะอันนี้รถเอาผมมะเปรี้ยวครับ
เอารสชาติไหนกันน้องละ
กลางกลางค่ะ
ผมกลางเนาะน้ำข้น
กลางเนาะ
วันนี้หมูคนนั้นเนี้ย เอาหมูเลยเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ใช่ดี
นี่คนนั้นครับ
อ่าเป็นสองร้อยรวมทั้งหมดเป็นสามร้อย อ่าสามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบ
อยากจะเสียงโล
มันลง
รวมทั้งหมดสามร้อยสามสิบครับสวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับผมตอนนี้
ขอน้ำจิ้มด้วยค่ะ
เอาน้ำจิ้มขมอะไรครับ
เอาขม
ผมจัด อันนี้ของไอ้ขมกลางขอน้ำจิ้มขมจัดถุงนึง น้ำจิ้มขมจัดหนึ่งถุง อันนี้นะรวมไปหนึ่งนี้เลยเดี๋ยวก็รอต้มแล้วก็น้ำจิ้มขมจัดนะอ่ารวมทั้งหมดเป็นสามร้อยสามสิบเป็นสี่ร้อยส่วนร้อยเจ็ดสิบ ตอนร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ร้อยเจ็ดสิบขอบคุณค่ะ ครับแล้วก็ลวกจิ้มรวมเครื่องใน
ห้าทุ่ม
ลวกจิ้มรวมเครื่องในบ่ได้
คือยาสิ
กินลวกจิ้มรวมเครื่องในร้อยหนึ่งเนาะ
แปดสิบกว่าเราไปแล้ว จ่ายจ่าย
ครับได้ครับได้ แบบนี้ เอาพิเศษให้ไปเลยร้อยกว่าเนาะ ให้ร้อยรวม ขอน้ำจิ้มไปด้วยนะเมื่อกี้นี้เนาะ ผมจัดที่นั่นแหละ
ครับ หกเจ็ดสามสิบครับ
จ่ายเงินแล้ว
ได้ สบาย อ่านหนาวเลยครับเขา
ครับเลือกใช้จานในนี้ครับเป็นลาบผมต้มเปรี้ยวต้มแซ่บได้ มีเนื้อมีหมูฝั่งนี้นะครับเลือกได้เลย ต้มเล้งต้มจ้า thank you จ้าน้องลาขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อเดินทางปลอดภัยนะครับผม
แค่นี้ก็
สวัสดีจ้าสวัสดีไอ้มามาพอดีพ่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเสี่ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึง
หายไปใส่มากก็จัง โดนโดนมาเทีนึง จ้ามาบอกกัน
ร้อยยี่สิบ
ขาดเหลืออะไรบอกได้ ร้อยยี่สิบบาทครับผม ต้มขมต้มเปรี้ยวครับ
ร้อยยี่สิบ
ต้มเปรี้ยวเนาะ นี่นะพี่อาแถมให้หนึ่ง อ่ะอันนี้ร้อยยี่เหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้า ของไอ้ได้แล้วครับร้อยหนึ่งนี่เด้อเกี่ยวผมกลาง ครับผมคนใจไปแล้วเด้อไม่ต้องใจอีกเด้อให้แค่ให้แน่คลิปครับผม
ร้อยยี่สิบนะ
ครับร้อยยี่สิบบาทแต่อันนี้ร้อยยี่สิบบาทได้เอารสชาติไหนครับ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มาก่อนแล้วมันเดี๋ยวเอา เขาจะเอาอย่าง เอาละเดี๋ยวต้มต้มตัวนี้เราต่อนี่แล้วก็ไหลไปคุณเลยเด้อ
ผมกลางน้ำข้นนะพี่
ฮะ
ผมกลางน้ำข้น
ไม่เอาไม่เอาผม
เอารสชาติอะไรดีครับ
เปรี้ยวกลาง น้ำข้น
เหมือนกันพี่
เอาเปรี้ยวหรือเอาขม เปรี้ยวเนาะเปรี้ยวเปรี้ยวกลาง
ได้ได้เดี๋ยวเราเหมือนกัน
เผ็ดได้ไหมพริกพริกนิดหน่อยแล้วก็โอเคน้ำข้นเปรี้ยวกลาง
ห้าสิบห้าครับ
เดี๋ยวพี่ลองชิมเราร้อนอยู่ด้านหน้าชิมได้เดี๋ยวผมเพิ่มให้ใหม่ได้ ครับผมร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
เฮ้ยเอาไปนู่น
พี่เปรี้ยว
เอ่อเดี๋ยวไปเจอกันใน เพจเฟซบุ๊กอีกเมนูหนึ่ง อันนี้เป็นกระดูกอ่อนเนาะ ครับผมเดี๋ยวดูอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันในเพจ เฟซบุ๊ก นะครับผม
เอาแบบนี้นะ เก็บของเข้ามาก็ของน้ำเลยนะ
วันนี้เข้า เฟซบุ๊ก เย็นเลย
ครับ
เที่ยวกลาง เที่ยวกลางน้ำข้น ครับสวัสดีครับผมทุกคน มาแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นได้นะจ๊ะ ถ้าว่างแล้วออกให้เพจเลยนะ ด่วนนะของมาท่านเด็กกินครบกันอยู่เนี่ย
ของเดี๋ยวคน
ครับนี่นะ
รับว่าขาย
ชิมไหมใส่ช้อนชิมไหม มีช้อนให้ชิมอยู่ตรงนี้
เออ
มาชิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาชิมได้ไม่เป็นไรเพิ่มได้
เดี๋ยว
ลองชิมได้ครับ ได้แล้วน้องโอเค โอเคเป็นเผ็ดกลางเปรี้ยวกลางน้ำข้น ช้อนทิ้งกัน อาทิ้งช้อนให้ได้ครับ จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้าน้องละ ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวอยู่นี่หนึ่งคิวสองคิวจ้ะ เดี๋ยวสองคิว เดี๋ยวสองคิวว่าไงเอารถยังครับผม หลายไปไหนครับ
ใจเลือกใจ
แปดสิบลาบที่แปดสิบบาทบอกรวมเครื่องใน ครับใส่รอดูลาบที่แปดสิบบาท
เรื่องนำข้าวพี่นะ
รวมเครื่องในครับผมเดี๋ยวไป
มะนาวมะนาว